สวัสดีครับ วันนี้พบกับบอยเทพมงคลนะครับ หรือทีมเทพมงคลนะครับ ก็จะนำมาชมภาพพิธีปลุกเสกนะครับ แหวนและนาฬิกาหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ รุ่นรวยบันดาลทรัพย์นะครับ ร่วมสมทบทุนสร้างเจดีย์กลางน้ำนะครับ ก็นำภาพบรรยากาศนะครับ วันปลุกเสกมาให้ชมกัน เราปลุกเสกไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เก้าโมงเก้านาทีนะครับ ก็วันนั้นเนี่ยเป็น พิธีใหญ่นะครับ มีหลายรุ่นเข้ามาร่วมปลุกเสกด้วยนะครับ ก็มากมายคับคั่ง ผู้เข้าร่วมคับคั่งนะครับ คนมารอกราบหลวงพ่อเนี่ย เอ่อ มากเลยทีเดียวนะครับ ก็จะมีทั้งนาฬิกาสายเหล็กนะครับ สร้าง เก้าสิบเก้า เรือนนะครับ นำถวายหลวงพ่อ เก้าสิบเก้า เรือน นำถวายหลวงพ่อ เก้า เรือนนะครับ แล้วก็สายหนังนะครับ สร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เรือนนะครับ ในวันนั้นเนี่ยเราก็มีการนำภาพต่างๆนะครับ ไปเจิมนะครับ นี่เป็นภาพพิธีสดๆวันนั้นนะครับ เราก็เริ่มตั้งแต่การจัดพิธีนะครับ เรากำหนดระยะเวลาชัดเจนนะครับ ขออนุญาตจัดสร้างชัดเจน สมทบทุนสร้างเจดีย์กลางน้ำถวายเงิน หนึ่งแสน บาทนะครับ ตามวัตถุประสงค์ของหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อท่านเจิมในพิธีให้นะครับนี่เป็นภาพบรรยากาศสดๆในพิธีวันนั้นนะครับ
คนเลย
นี่นะครับ
อันนี้นาฬิกานะคะกำลังถวาย
นาฬิการวยบันดาลทรัพย์
วันนี้มีปลุกเสกนาฬิกาด้วย
ถวายเงินหลวงพ่อนะครับ เพื่อร่วมสมทบทุนสร้างเจดีย์กลางน้ำนะครับ หลวงพ่อท่านก็เมตตาเจิมวัตถุมงคลให้เพื่อความเป็นสิริมงคลกับลูกศิษย์ลูกหาที่นำไปบูชานะครับคนเยอะมากนะครับวันนั้น
คนคือแบบวันนี้คน
ขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับ
เริ่มเยอะนะคะ
และติดตามเป็นกำลัง